สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กินข้าวมา ล้างถ้วยพี่น้อง มีใหญ่เข้าสวนพอเพิ่นไปเบิ่งหมอลำมาเมื่อคืน เฮาน่ะบ่ได้ไปเพราะว่า ไอเบิดคืนพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้นอนบ่สบายเนาะ ล้างเกลี้ยงๆเด้อลูกสบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีปะลุง
เปิดน้ำใส่นี่ให้มันเต็มล้างสองรอบลูก บ่พอแล้วน้ำนะเอาเอาใส่กระซ้ำ อืม
มุมตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่น้ำอีกแล้วก็เอาลงอีก
โดยแล้วก็แล้วแบบนี้มันจะบ่เปลืองน้ำ อืม
แล้วเอาตัวนี้ก่อน เอาไว้ใส่
บ่สะอาดปานใดก็ได้เฮายังสิล้างอยู่ อืม ถูสไลด์แล้ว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 ก็งมโลดลูก ผ้าห้องหึ่นๆพี่น้องเอ้ยพายุเข้าลาวล่ะ นี่นะเอาลงมาได้ไหมลูกอันนั้นน่ะ ทางล่างจ้ะน่ะ
อันนี้นะใส่เนาะ
อืม เอามา
ใส่คือกัน
เออเอามาแช่
น้ำปิดแม่น้ำ
นี่เอาใส่แล้วน้ำมันเต็มเลย <coughs> อีกสองรอบมันจังเกลี้ยงนะ จอกนี่ลูกล่างแล้วจอกนะ เอาเอาลงก่อนนะจอกเอาลงก่อนมันจะบกข้าวอืม เอาลงเบิดน่ะ
อืม ชอบระวัง
อืมล้างจอกเกลี้ยงๆแล้วจังบ่ข้าวจอก เอาน้ำถอกทิ่มแล้วก็งมใส่ มันเกสะอาดอยู่บ่น่ะ
อืม
วางไว้
มันสะอาดอยู่
อ่าเราบ่ได้ใส่แฟบ ไม่ได้ใส่ผงซักฟอก
ซักเครื่องใส่ผงซักฟอก <laughs> สกปรกมาก
มันเปลืองพี่น้อง
เขาไม่ได้เรียกเปลืองนะเขาเรียกสกปรก
เครื่องซักผ้ามันบ่ได้ซัก
คนเก่ง ล้างถ้วยล้างชาม
งมลงตรงเสด็จ
อืมงมไว้ลูก
เออ มันง่ายมันบอกขนาด
นี่นี่เอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่นี่ใส่ นี่
น้ำเลย
นี่เอาใส่รถนี่ เอาเอาเอาถ้วยตัวนี้ใส่อีก เออ คนเก่งแม่น ปัจจุไปถอกถิ่มยังมันน้ำสะอาดลูก แล้วก็งุ่มใส่กระซ้ำใหญ่ตัวนี้ แล้วก็แล้ว เอาใส่อีกน้ำนะลูก ตักเอาที่มันเต็มนะตักเอาตัวมันเต็มนะ จนน่ะไฟก็ดับเออดีแล้วปล่อยเปิดไว้ให้มันเต็มนะ โอ้ถ้าแม่มาเบิ่งแต่หมอมาแต่เบิ่งหมอลำพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้า เขาสวนต่อเพราะว่าอากาศมันบ่ร้อนเนาะ มันสิติดอยู่บ่แม่เนี่ย ต้นใบยะนางพี่น้อง มื้อน่ะไปอั่นส่งลงลุงก็เลยขากลับ แวะเอากกยะนางมาปลูกพี่น้อง ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งติดอยู่ดอกแม่ เนี่ยนี่มันโป่งอยู่ เจ็ด สวนแล้วก็สิไปเอาหน่อไม้พี่น้องจักมือได้อัน สิไปเอาน้ำมันแม่น้องปูน้องแป้ง เพิ่นโทรมาบอกก่อน สิไปเอามาจากสิบสาวก่อนคันเพิ่นให้
น้อย
ฮะ
แต่ก็หลายเนาะ
เออ
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าแม่ว่าอัน เริ่มสิเสียหญ้าปลูกผักพี่น้อง
เริ่มเสียหญ้าสิปลูกผักพี่น้องเอ้ย ปลูกพวกเสียงขอกเสียงไข่ อีตอกอีตู่
พอได้กินเนาะ
หลายอย่าง
มื้อน่ะขาไปน้ำอีเสี่ยวพี่น้องมาก็เริ่มปลูกได้สองอันนี่แม่
ต้องคุ้มเนี่ย
ไม่ได้ไปเอาน้ำมันอีก มันเอาให้ปลูกห่างๆกันไปแล้วมันแตก เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมันมาปลูกอีก
ผมก็จะอินแล้วเห็นกระปุกที่กินกันอยู่
บ่
เออแล้วขุดเหงาเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นสาวปุก
ป่า
คุมบักใหญ่
เพิ่นไปเอามาใส่
ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปหาคอแล้วก็อิน
เห็นนั่นยอดกฐินแหละกินฮอดนั่นพี่น้ำฟ้าพี่น้องนี่เพิ่นมักเอื้อยเพิ่นมัก
ปกตินะ
เออ <laughs>
นี่นะมีแต่เบี้ยมาแหละนี่สิอึดยัง ซับถึง เป็นป่าอยู่
เพิ่นมักกิน
เบี้ยมันก็ทิ้ง พันทิ้งก็มี
ยอดมันนี่กินกับแกงหน่อไม้นะแม่
จงเมี่ยงกงดะกงเดียวก็กินไปไหน
พี่เล่มันก็ขึ้นใหม่มาแม่นแม่
นี่นะมันขึ้นใหม่ก็ได้ต้น นั่นก็อ้อยดำ
อืมงามมาเลยเนาะ
อ้อยดำไปอยาก ไปอยากได้ไปต้มของแม่หักยากะมาเอารถพี่น้อง อ้อยดำ
อืมมันเป็นหักยาซะบ่
ยาเขาจะเป็นผสมยา ไม่ใหญ่นะเราปลูกเราอันกิน
บ่อันนี้หญ้าบ่แม่คือหยังซะใบอ้อยคือกันบ่
หญ้า หญ้าใบใหญ่ เอามาเอามานิบใส่ถ้าเป็น
ที่อันแม่ตาแล้วให้ไปเอาอยู่ เฮาว่าสิไทยฟังนะ
เขาบอกให้ค่ะ
อืม พอเพื่องเฮาบ่หลาย
พักพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยยามฝน
เดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบเอ็ดเป็นดอกเนาะแม่ มาหุงนี่ให้มันติด
คนนี่นะ เสียหยาแล้วสิเอาในมันมาหวานนะสั่งมันบวม เป็นหมาแล้วก็บวม
บ่เอากกมันนั่นแหละ เอามาอีกอันนั้นประคุณ เอามาปลูกสิปลูกเรียบหัวไอ้นะแม่
เสียหยาเอาไปก่อนปลูก ไม่ได้จะปลูกหน่อไม้ไม่ได้จะปลูกอย่างบ่
หน่อไม้มันก็บ่ได้ใหญ่นะ หน่อใหญ่หน่อไม้นี่เฮาว่าสิปลูกเรียบแดน
นี่ ปลูกไปนี่บ่
อือ แล้วก็ไปข้างกกกระทัน
ปลูกไก่อันปลูกไก่เฮือนผัดบ่ได้ย่านน่ะก็หดน้ำเนาะ
แม่น
น่ะแถวนั้นก็ปลูกเสียแล้วนั่นสิเป็นหยังแถวเหงาดอกไม้
บ่ได้มันห่มโพด
พ่อแม่อีนกแห่งห่มหกมันยังได้ เออของอันของเขาเสาเกียงเขาอันนั้นเนาะ
ของแม่ปูแป้งลายเพิ่นว่า
อืม
ไปส่งมาให้ยอดบักใหญ่หนึ่ง มันออกนะ ยอดเฮาแข็ง
เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
อ่า
อืม
เพิ่นเอามาเอาแล้วอันคะแนนมึงดูปูเพิ่น
หลาย แห่งคนยากนะเขาปลูก พอได้กิน พอได้กินเลย
ฝนสิตกแล้วพี่น้องพายุเข้า
มีหอดยามไห้ยามหน้า
แม่นสิฮอดยามไร่ยามนา สิฮอดยามนาแล้วก็สิพากันหนี
ฝนตกมาได้สิได้กะน้ำบาดน้ำเมืองเขา
อุ้ยเอาไว้หยังเด้ <coughs> บ่ต้องเอาไว้บ่ต้องเอาไว้เพราะหมู่ปานใดดอก ผักเสียนบ่แม่นี่นะ
อืมจะเบี้ยมันเสียแน่
จะหว่านบ่
เรื่องเบี้ยมันเกิดขึ้น
เออมันเกิดเองบ่
ฝนตกแล้วมันก็ขึ้นในห้องกกมัน
โอ้พี่น้องผักเสียน
ข้างล่างมันงาม
เออ ครับสิกินส้มผักเสียนนะแม่ ผักขมนี่แม่เจ้าอย่าลกนะแม่ ผักขมเขาปลูกคืองามแท้บ่
ในมันบ่ทันได้เอามาหว่าน
นายผักขมนะ
อืมเอามาน้ำยาอันนี้ เบี้ยหยาแล้วสิเอามาหว่านแถวนี่ เอามาน้ำแถวอันบุญนั่นเด้
อ๋อ
ผักหมอันหว่านแล้วก็ อ้อมกิน ผักหมผักกาดในผักหมผักกาด
นี่เจ้าก็ปลูกแม่เรียบผู
เนี่ยเนี่ย
มะฮุ่งนั่น
เออสิปลูกบนโน่นเลยนะ อันนี้สิบ้านผักขอกผักคมแถว
หน่อไม้ยักสิปลูกอยู่ไสอยู่นอกบ่วะ ม่วนอยู่สมัยคนหลายบ่
ม่วนอยู่ คนก็หลายอยู่
เห็นนั่นบ่บอยเอาลงคนหลายแท้เอาว่ะ
คนจนหาหม่องสินั่งกับบ่มีพี่น้องเอ้ยจะเป็นคนหลาย
งานสุดท้ายเนาะ
เขาเจ้าไปแผ่เงินนะคะ แผ่เงินเขาเจ้าเห็นบุญหารายได้เด้ หมอลำเรื่องลงไปแผ่เขาอัน เขาเอ็นเราบอกละวันนี่แหละ
เอราวัณที่มาลำบ้านเฮาเนาะ
ลงไปแผ่ได้เงินสองล้านสองล้านปลายพู้น จนหอดสามล้าน
เออ
ลงไปอันหาแผ่ คนหลายคนนั้นจนมันมีหมองนั่ง
อืม
บัดนี้มาล่ำล่ำไปล่ำข้าวเดียวนี่ก็ ไฟดับ ไฟดับบักหึงหึงหนึ่งสองเถือดับ
ลำบ่ได้บ่บัดนี้
ไฟดับแล้วก็ล่ำบ่ได้ มาเทิงเติบอีก ผ้ามาห้องบานผ้าแตกเปี่ยงสามโมง เขาก็เลิกไปสามโมงนะ
เฮาลำบ่จบซ้ำ
อืม ถ้าก็หอดแต่นางมาลงสิไปล่าแม่ ไปนำไทยชาวบาเจียงสิบอก บางอ่อนน่ะ
อ๋อเล่นเรื่องอัน นางมาโลงบ่
เรียกนางมาลง พอดีผ่าผ่าเปียง
อืม
บักแห้ง นั่งมาลงลงไปหา ผ่าแป้งอะไรได้
บ่
แป้งผ่าแป้งในหาดโอ้ยมันหลินมาถือเรื่องบ่มันหลินบ่ลำเรื่องมาถือเรื่องบ่วะ
เออเพิ่นย้านผ้าผ่าไปจักเนาะ
อืมกำลังถือคันหามาเลย สิมาล่ำว่าสิไปล่าแม่ไปอัน ผ้าจะมาเต็ม อยู่ในหาดหมอลำเรื่องเหรอ ว่ากับลงแต่หาดไว้บ่ขาดแล้วอย่าเลยบัดเขาก็อย่าเลยได้
แสดงเขาเจ้าลำบ่ถือ
อย่าบ่ถือเรื่องว่าเว้ากันโอ้ย อย่าหลินบ่ถือเรื่องอย่างเขาเห็น อัน
ลำบ่ถือเรื่องกับผ้าผ่าหัวเลยพี่น้อง
อืม
หมอลำเนาะมันมันบ่แม่นของเล่นๆเนาะของแม่นเพิ่นลำก็แม่นเพิ่นสีนะมันลำไปเลยหั่นเด้ อ้าวแม่กกอันนี้ก็มีเบี้ยบ่แม่
ใส่
ผักขะเมกบ้าน
ว่าเห็นอะชื่อยัง
ปีนี้ทำมานั่นสิขายลาบพี่น้องขายตำ
ให้รับสิมาดำหน้าบ่
อ่า
อันน่ะพักบัวละพาในก้นน่ะ สิหวานเมียน
แล้วก็ขายปิ้งไก่ คือเก่าหั้นแหละเพราะว่าปีนี้อั่นคนคือสิบ่ขายหลายดอก
เดี๋ยวสิหวานปลูกผักปลูกหญ้าเมียนสิหาผักเสริมผักเสริมมาปลูกเนี่ย
แม่น
เกี่ยวหญ้าแล้ว ตู่ผักอ่ะ
ให้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน กลับสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องบ่สุขสุขคนให้อยู่ดีมีแห้ง มันยืนมันยืน